ที่บ้านของใครเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ ก็คือกาวยาแนวในห้องน้ำเนี่ยของเรามันหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะเป็นรูๆอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาแล้วเราอาจจะต้องไปจ้างช่างจ้างอะไรก็แล้วแต่ วันนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยนะครับชั้นดีเลยก็คือรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นกาวยาแนวที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเปลืองช่าง เราซื้อมาเองกระปุกหนึ่งแค่30กว่าบาทเองนะครับ เราก็สามารถที่จะยาแนวเองได้ วันนี้จะมาแนะนำตัวกาวยาแนวนะที่ให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็สั่งมา 1 ขวดเนี่ย280 ml นะครับ เราได้มาเนี่ยเราแกะฝาออกเลย แล้วเราก็สามารถที่จะแกะเอาจุกตัวนี้ออก เขาจะให้ไอ้นี่มานะเพื่อนๆนี่เลย เป็นกาวยาแนวขาวๆแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีขวดแบบนี้นี่ แล้วก็หมุนใส่ไป หมุนให้แน่นนะ พอเราหมุนแน่นเสร็จแล้ว ข้างบนนี้เขาจะมีฝาเปิดแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเราไปใช้กันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะวางยาแนวง่ายๆแบบนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูนะเพื่อนๆเนี่ย เราก็บีบเลย นะเป็นไง ง่ายไหมถึงบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ เราก็ใช้แผ่นโฟมธรรมดานี่แหละแล้วก็รูดเอานะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ปล่อยให้ทิ้งไว้ให้แห้งนี่แค่นี้เองเดี๋ยวพอนี้เราก็เช็ดหน่อยถ้าเรากลัวเปิดเราก็เอาผ้ามาเช็ดนะครับพอแห้งแล้วก็ค่อยเอาผ้ามาเช็ดก็ได้เห็นไหมก็ใช้ง่ายนะเราก็ถ้าเรามียาวถ้าเราเป็นเยอะเราก็บีบไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆอย่างตอนนี้เนี่ยที่บ้านก็คือพออายุนานๆเข้าครับเพื่อนๆจะเป็นทุกคน ใครที่บ้านมีปัญหาเรื่องยาแนวก็แนะนำนี่เลย30กว่าบาทเองถูกมากเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องจ้างช่างด้วยถ้าเราจ้างช่างเนี่ย น่าจะประมาณหลัก500แหละ ไม่อยู่นะก็ลองดูนะรุ่นนี้30กว่าบาทเอง ไม่ต้องจ้างช่างให้เปลืองตังค์ด้วย ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ใช้ได้ ดูที่ตะกร้าเลยนะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่น flash sale ราคาแค่30กว่าบาท แล้วก็บางคนได้คูปองส่งฟรีด้วยอ่ะดูที่ตะกร้าตรงนี้เลยก่อนราคาเปลี่ยน